สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ พบกับนัทอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เปิด Frigg ไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้ถ้าสมมติคุณหลุด rate ก็ไม่เป็นไรนะครับสู้ๆนะครับขอให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับ Frigg นะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาเรากดค่า skill หนึ่งเนี่ย Frost Domain มันถึงไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะทำ skill นี้ถูกต้องไหมครับอ่านั่นแหละอ่ามันจะ bug หรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นเปล่าทำไม Frigg มันถึงไม่ได้ skill นี้นั่นเองนะครับอ่าคำตอบก็คือมันไม่ได้ bug นะครับเพื่อนๆแต่แค่มันมีแอนิเมชันเฉยๆนะครับแอนิเมชันของ skill ในการที่ผล skill มันออกมานั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆกดเลขหนึ่งไปแล้วหรือกดปล่อย skill ไปแล้วนะครับเพื่อนๆต้องรอให้ Frigg อ่ะมันกระโดดลงมากระทืบพื้นก่อนนะครับให้เอฟเฟกต์ skill มันเกิดก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไปกดแอนิเมชันอะไรต่างๆใช่ไหมครับอย่างเช่นกระโดดตีหรือขยับอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวนัทจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับนัทกดปุ๊บใช่ไหมครับแล้วนัทก็กระโดดเนี่ยนะถ้าเพื่อนกดแบบเหมือนกับรีบ dash รีบอะไรเลยอย่างเงี้ยครับมันผล skill มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นมันไม่ได้ bug นะครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนแอนิเมชันเฉยๆนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ cancel ได้นะครับอ่านั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมการที่เพื่อนๆจะใช้ Frigg นะครับเพื่อนๆต้องกด skill หนึ่งก่อนนะครับ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้ให้อันเนี้ย ให้ให้ skill มันออกผลก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ได้อย่างเช่นอย่างนี้นะครับเห็นไหมปุ้มให้ Frigg มันกระโดดลงมากระทืบพื้นก่อนผลมันถึงจะออกนะครับและเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้ skill Domain of Frost อะ stack ตอน ซี หนึ่ง อะมันได้ยากไหมทำไมมันไม่ค่อยขึ้นเลยที่มันไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่า Frigg อะมันโจมตีไม่ถึง damage ที่กำหนดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ใน Bygone Past นะครับมันจะสามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ stack มันจะขึ้นปกติเลยก็คืออันนี้เองนะ Fortinet นะครับนี่ โอเคประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวนะจะพยายามทำวิดีโอเกี่ยวกับ Frigg ออกมาบ่อยๆนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ